ฮัลโหลได้ยินปะฮัลโหล
ไม่
ฮัลโหลได้ยินเหรออ๋อได้ยินแล้วโอเค
ไม่
แป๊บนึงนะเออ
ไม่ ไม่พอยเยอะจึกจัด
ไม่รู้ไม่เคยเล่นเลยไม่เคยเล่นเลย
กูก็ไม่ได้เล่นนานแล้วแหละแม่งบอกให้รางวัลมา400,000 บอทพอยต์งงเลย
กูบอก กูบอกเลยกูโลกแน่กูโลกแน่ อดโลกอดโลก
ไม่ต่างกันบอกเขาเลย
อดโลก ถ้าคุณได้รับ400,000บัตรพอยต์
ก็ใช่ไง
Happy New Year
ของขวัญไงของขวัญ
Happy New Year
Happy New Year
เยียเยียเออไม่มีเมียเมออะไรไม่มี
ไม่จริงอ่ะ
อ๋อไม่เชื่อกูอีกเออ
ไม่เชื่อ
แต่นี่ไม่ได้เล่นเกมนี้นะแนวแนวอย่างนี้นานด้วยไอสัตว์เล่นแต่ไอเนี่ย Genshin Impact อะไอ้เหี้ยฟาร์มแต่ Genshin Impact อะ
โถโถ
ติดติดนิดหน่อยติดนิดหน่อย
ไม่น่านิดหน่อยหรอกมั้ง
นิดหน่อยนะ ก็กิจกรรมใหม่กูฟาร์มเสร็จแล้วอะกูเพิ่งกลับมาเล่นกูกิจกรรมใหม่กูฟาร์มเสร็จแล้ว นิดหน่อยนะเออ
ไม่แย่สักทีเดียวนี่ควันดำๆนี่คืออะไร
ไม่รู้อะไอควันดำๆข้างๆเหรอ
เออ
อ๋อเชิญเพื่อนมั้ง
ไม่ใช่ ไอ้ที่แบบเวลาเราอัพ perk อะไรอะ
อ๋อไอ้นี่ไง มันทำให้แบบว่า มันจะไปกินในพวกที่เราที่ไม่ได้อัพอ่ะมันจะกินเหมือนแบบทำให้ เราอัพทางนั้นไม่ได้อ่ะ
เออก็อยากรู้ไงว่ามันคืออะไร
แต่อีก แต่ถ้าอัพดีๆมันก็จะเป็นเหมือนประมาณว่า ไปกินอันที่เราไม่ต้องไปเสียเวลาอัพอ่ะถ้าอัพแบบ ถ้าเราอัพดีๆอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เวลไวขึ้นด้วยไม่ใช่อะไรหรอก
เอ้ยกูรอเป็น10 ปีมันก็ไม่ออกสักที
แต่ว่าจะจุติเนียอยู่
เมีย
เนียเนียโนเนีย
อ๋อ ตัวไหนวะ
ไม่ใช่เมีย ไอตัวที่อัพเมื่อกี้ไงที่เล่นที่อัพเมื่อกี้
ตัวย่องไวนะ
เออไอตัวย่องไวอ่ะกูมีบอกว่าย่องไวโหตัวนี้แม่งไม่มี ถ้าตัวนี้แม่งมี perk ย่องไวนะมันบอกเลย
เมื่อไหร่จะเจอวะ
ยังไม่รู้เลยตัวใหม่แม่งโหดๆกันแค่ไหนเจอก็จุกเทพแหละเออโชว์จุกสเต็ป
เจอ
เทพเจ้า
ก็ฟาด
เจอก็สเต็ปเทพเจ้าโชว์ไป
ให้มันจริงเหรอ
เออโต
จะแค่ไหนกันเชียว
สเต็ปอหังการาลามังกร
อะไร
สถานสุริโยธา อหังการลามังกรเออ
สถานสโยธา
พูดเที่ยแล้ว
อหังการหมาในอะไรวะ
อาหารการสุริโยธาเออ แล้วสุริโยธาคือเหี้ยอะไรวะ เปล่าเอา
อาทิตย์ต่อ
เอาอะไรวะ
สุริโยธาสุริยะไง
เออ
บนหัวมึงไง
อ้าว สักล้านไหมล่ะ
ไม่เอา ล้านเดียวไม่พอ
<laughs> โอ้ย ผมมา1 ล้านแล้วครับไม่ใช่เงินนะหัวเป็นไงเล่นเองตบเองสุดยอด
เอา
กูนี่แม่งสุดยอดจริงๆเลย
เล่นเองตบเองเหงาเองด้วย
เฮ้ยมาแล้ว ไม่ต้องพิมพ์เช็คเน็ตหรอกเพื่อนแต่ดีมันมีแถบให้ดูแล้ว
มันมีตั้งนานแล้ว
เออเหรอไม่รู้ เฮ้ยไอ้
อะ
เปล่าเปล่า
อะไร อะไร
เปล่าเปล่า
อะไรอย่ามา
ใครไม่กดไว้
อย่าทำตัวสารชาติชั่วดิ
ช้าเลย ตึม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 
โห
กูโอ้โห กูนึกว่าอะไรวะไอเนี่ยโมลีโมลี
มันอาจจะมีโมลิก็ได้
ไม่มีเออมันไม่ได้เอามา
โมลิโคโคโร่
ต้องมีคนนั้นด้วยนะถ้ามีโมลีอ่ะ
โมลิเป็น survivor โคนันเป็นฆาตกร ตัวมันจะเล็กๆหน่อยวิ่งไปวิ่งมาฉีดยาสลบแล้วเราจะร่วงเลยเว้ย ไม่ต้องตี
เอาตายเลยตายเลย
วัน
ไอ้เหี้ยโหดจัง โหดจังวะ
ทีเดียวร่วงแล้วก็จับไปแขวนฮุกแข่วนไม่ถึง
เจ็ดแม เตี้ยเกิน
บูลลี่ไอ้เหี้ย
ไอ้ยกูไม่ได้บูลลี่โว้ย กูแค่พูดความจริง
เฮ้ยเดินดิ
ยังไม่มาเออ
มาแล้ว
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวรอของกูมันจะไม่มา
มาแล้ว
ดู TikTok รออยู่กูดู
ด่านไล่ข้าวโพดแน่ๆ
TikTok รออยู่
หุ้ย ด่านไล่ข้าวโพดเปลี่ยนไป
โอ้โหไม่ตัดเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้โหไม่มีข้าวโพดสักอันเลย
เอ้ยคือกูโคตรกระตุกเลย
ถอนฮุกก่อนนะครับเรียบร้อย ไปแล้วโว้ย โอ๊ตเมื่อกี้อยู่กับมึงไม่ใช่เหรอไปไหนละ
ไม่รู้
โอ้ไอสัตว์ทิ้งเพื่อนโอ้แล้วอย่างมืดเลยโอ้โหเสียงเพลงก็กดดันมากเลยนะ ตอนนี้เราอยู่ในหนังฆาตกรโรคจิต เฮ้ยเสียง อยู่กับกูอยู่กับกู เอา
อยู่กับใครวะ
เสียงมันอยู่แถวนี้
ใครมันลากมาใครมันลากมากู
ไม่รู้กูเข้าตู้แล้ว เสียงมันอยู่ใกล้ๆเลยมันไปไหนวะ
เฮ้ย ไม่รู้อ่ะเอาหัวใจดังมามั้ง
เฮ้ยชิบหายแล้ว ลืมไปว่าเปลี่ยนปุ่ม ขอโทษเพื่อน เอาสี่ไปไหนวะ เฮ้ยใครโดน
อยู่ไหนวะ
โอ้โหอยู่ข้างหน้า ไปเลยเพื่อนเดี๋ยวซ่อมให้ ตัวอะไรยังไม่รู้เลยน่าจะตัวละครังปะ
วินวอล์กวินวอล์กวินวอล์กเออวินวอล์ก
เอาเลยเอาเลยซ่อมอยู่ แถวกูเอ้ามึงใช่ไหมเนี่ย
เออ
โอ้โห perk อะไรเต็มไปหมดเลย ช่วยเพื่อนดู
อนาโทโฟเบียว่ะ แม่ไม่ได้เจอ perk นี้นานแล้ว
Phasmophobia เลยวะ เสียงมันใกล้ๆเหรอ
อยู่ชั้นบอกอยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสอง
โอเคโอเค ตอนฮุกตรงนี้ก่อน
กูหาเครื่องปั่นไม่เจอว่ะ
น
กูพูดจากใจนะ
ี่ กูไอ้เหี้ยมันโดนอีกแล้ว
โหยเหี้ย
อ๋ออันนี้ซ่อมเสร็จแล้วโอเคเดี๋ยวไปหาเครื่องน่าจะอยู่ชั้นสองมั้งเครื่อง เดี๋ยวเดินดูชั้นหนึ่งก่อนแล้วกันเฮ้ย อยู่ชั้นสองป่ะ
อือฮึ
โอเค เฝ้าเหรอ
กูช่วยเพื่อนแบบด้านๆเลยกูเดินย่องตามหลังแล้วกูก็ช่วยเลย
โอ๊ตข้างหลังข้างหลัง โอ้โคตรกูเอง
อ่าอยู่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 
กูจะกระชากมึงเองโอ๊ต
เฮ้ยไอ้เหี้ย ตายแต่เนี้ยตายกูเล่นไม่เป็นกูเล่นแบบนี้ไม่เป็นกูตาย
เอ้ ยไม่ต้องแพนิคเฮ้ยมาเชี่ยเพื่อนไปแล้ว
เออไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเลยหรอ
เดี๋ยวเราก็ไปตามเพื่อน
เชี่ยดี
เดี๋ยวเรา
เฮ้ยเฮ้ยมา อยู่กับกูอยู่กับกูเออ โอ้โหแล้วตรงนี้
มีไม้มีไม้มีไม้อ้าวไอ้เหี้ย
มี มา
ค่อยๆพับเด้อค่อยๆพับเด้อ
พับไปแล้วพับไปแล้วขึ้นชั้นสองขึ้นชั้นสอง
โอเค อ้าวไอ้เหี้ยผิดเครื่อง
ตามกูอยู่แน่เลย
กูหาที่ปั่นไฟไม่เจอว่ะไอ้เหี้ยพูดจริงอะเนี่ย
เหรอ
เออ
กูลงมาชั้นหนึ่งแล้ว
อือฮึ
มันอาจจะอยู่ชั้นหนึ่งเหมือนเดิมก็ได้
อือฮึ มันวีนวอลว่ะ
เฮ้ยกูยังไม่เจอเพื่อนเลย อยู่ไหนกัน ทุกคนโอ้โหแม่งมืดจังวะอุ้ยหัวหมู ยังไม่ถึงตรุษจีนเลยไม่ใช่เหรอ
หัวหมา
เสียงมันกิ้งกิ้งแถวนู้น แถวกูด้วยมา หรืออยู่ชั้นสองวะ ตอนนี้กูสับสนไปหมดแล้ว
แต่กู แต่กูกูอะแต่กูไม่รู้อยู่ตรงไหนแต่มึงอาจจะกับกูอาจจะอยู่ใกล้กันก็ได้
มึงอยู่ไหนอะบนหรือล่างกูเจอโทเทมอีกแล้ว
<laughs> อยู่ข้างล่าง
โอ๊ตโยนกล่องพยาบาลให้กูดิ
แป๊บแป๊บ อุ้ยคิดว่าเห็นได้ไงมันเห็นได้ไง
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
มันเห็นได้ไง ชั้นสอง ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
หนึ่งสองตรงนี้มีไม้ ชั้นหนึ่งยังมีไม้อยู่วิ่งไปวิ่งไป เดี๋ยวกูไปหลบชั้นสองไปเลยไปเลย
อ่าฮะอ่าฮะ
เจอที่ซ่อมละ เอ้าใครวิ่งมาวะ
กู
มึงอยู่ชั้นสองเหรอ
เออเออ
นี่
โอ้โหไม่หมุดมาตีกูไอ้สัตว์เอ้ยเป็นจากไหนไอ้เหี้ย
เรียบร้อย เฮ้ยเพื่อนเพื่อน มันไม่อุ้มมึงเหรอ
อุ้มดีรออะไรอ่ะ
โอ้ยมันเห็นมันเห็น ตรงนี้ตรงนี้ เออ เฮ้ยมันไม่เห็นจริงเหรอ
มันจะไปแล้วน่ะตรงนั้น
ได้อยู่เดี๋ยวกูช่วย
เฮ้ยเอาจริงดิ
เออกูอยากให้มึงตายไวๆไม่ใช่หรอก
เฮ้ย โอ้ย
ลาก่อน
โอ้
ไปเลยไปเลยโอ๊ต
โอ้โหบอยกูไปเลยปักหน้ากูไอ้สัตว์เอ้ย
ทางนี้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  โอ๊ตทางนี้ทางนี้โอ๊ตโอ๊ตทางนี้โอ๊ตทางนี้โอ๊ตทางนี้ข้างหลังมึง ตรงนี้ตรงนี้ ปลอดภัย
กู
โถ่เอ้ยโอ๊ต ไม่เชื่อใจกูเหรอ
เชื่อเชื่อ
เชื่อแล้วทำไมหนีกูอะ มา
กูจะหาแมทแมทแมทจุก
แอดทูบเลยนะ
อ่าเหลือหน่อยหนึง
เอา เสียงอยู่ใกล้ๆวะ ข้างบนมีเครื่องอยู่ไอ้ตรงบันไดอะ
ไปปะล่ะสักหน่อยไปล่ะเออ
ไปดีมันต้องไปอยู่แล้ว ไม่งั้นต้องไม่ชนะดิ
สักหน่อยเอาเปล่าไม่ก็ เล่นตายเลยไงพี่ชีพวิ่งไปตาย
ไม่เชี่ยเลยล่ะ อยู่ข้างบน วินวอล์กอยู่ เอออยู่นี่อยู่นี่ โอ๊ตโอ๊ตมันอยู่ข้างล่างโอ๊ต
มันก็ตามผมไปอะ
นี่ล่ะสตัน
มันตามผมไปอะ
นี่ไม่ได้เล่นนานกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
กูไปงั้นกูไปปั่นไฟนะ
ไปปั่นเลยปั่นเลย เอามันไปหาใครแล้ววะ เอา โดนเพื่อนซะงั้นไอ้บ้าเอ้ยอย่าตามกูมาจะตามกันมาทำไมเราเพื่อน
ไม่รู้อะ
โอ้โห มึงลากฆาตกรไปมึงฆ่ากูเถอะ โอ๊ตรีบซ่อมเร็วกูสองคนรออยู่
ปั่นไฟอยู่
มึงปั่นตรงไหนเดี๋ยวกูไปด้วย
ปั่นไฟอยู่ปั่นไฟอยู่ ข้างล่างข้างล่างข้างล่างชั้นหนึ่ง
มันมีเครื่องอยู่วะ
เออเออ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
โอ้ยเหี้ย ข้างล่างไม่รู้ว่ะไอ้เหี้ย
เอ๊ะ ได้ยินเสียงได้ยินเสียงนี่ไงนี่ไง
เรียบร้อยเพื่อนนอน
เดี๋ยวช่วยเพื่อนได้หน่อยแล้วกัน
เอาแต้มเอาแต้มช่วยเพื่อนเอาแต้ม
เออเอาหน้าเอาหน้า ทำไมเหมือนมันมาหากูเลยวะ เอ้าไอโอ๊ตนี่มึงเหรอเนี่ยเมื่อกี้กูยังไม่เห็นมึงเลย
อะไรวะ
นี่ไงมึงอยู่ข้างหน้ากูเลย
กู เออก็บอกแล้วกูอยู่ด้วยกัน
ไอ้เหี้ยคือมึงมืดจนแบบมองมึงไม่เห็นเนียนไปกับความมืด
อ๋อแปลว่ามึงปรับกราฟไอ้ยกราฟิกสุดอะดิ
เออ
เออสมควรแล้ว
ไอ้เหี้ย
เกมนี้เขาเล่นเขาให้ปรับปรับเอ้ย ปรับเพี้ยอะไรวะปรับกราฟิก
ป๊อปโปเตโต้เปล่า เอ้ยไม่ต้องไม่ต้อง
เขาให้ปรับกราฟิกต่ำ
หรอไม่มันเพื่ออรรถรสไง อย่างสยอง ไปช่วยเพื่อนหน่อย
ๆเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงติ๊กติ๊กดี เฮ้ย
อะไร เฮ้ยเจอเครื่องอีกแล้วโอ๊ต เดินมาตรงห้องแขวนหมูอ่ะมันจะมี ห้องที่เหมือนห้องน้ำอ่ะเข้ามา
ไม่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 กูช่วยกูรอช่วยเพื่อนอยู่
เอ้าไม่ใช่ว่าหลุดเหรอ เอ้า อะไรวะเนี่ย งั้นเดี๋ยวกูซ่อมเครื่องไปก่อนนะ
เออเออ เอ้ยเอาดิเอาดิ
เพื่อนมันจะลุกได้ยังวะ ลากไปไกลๆหน่อยเดี๋ยวกูลองช่วยเพื่อนนะ
เออเออ
เออ มันไปอุ้มเพื่อนแน่เลย ใช่ไหม
ไม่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 
มึงไปจู้ไกลๆดิ ไปที่อื่นดิมึงอย่าข้ามเพื่อน มึงมาจู้อะไรกันตรงนี้
กูไม่ได้จูกแล้ว
เอาแล้วมันทำไมมันหาเพื่อนไม่เจอ ไอสัตว์เจอกูอีกไอเชี่ยดิ โอ้โห โอ
เฮ้ยเพื่อนจุดที่ทำ
้
จุดจุด ไอ้สัตว์จุด
จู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 
กูให้มึงหยุดไอ้เหี้ยเพื่อนเหี้ยไอ้สัตว์
โอ๊ตกูตาย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ติดโควิดตายอือฮือ โอเค โอ้โหกูสาซ่อมเครื่องอยู่ไอ้ฟักเนี่ย
หลุดปะ
หูฟังมึงดีเนาะฆาต
เอาดิเอาดิ
กรมันหูฟังดี
เอาดิไอ้สัตว์เอาดิ
โอ้โหมันเจ็บกันหมดแล้วเนี่ย อยู่ชั้นหนึ่งชั้นสอง
ชั้นสองไอ้ยชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
โอเคงั้นกูซ่อมชั้นสองเฮ้ยเพื่อน มึงหนีอะไรมาเพื่อน
เฮ้ยกูหลุดว่ะ
เอ้า แล้วมันตามใคร
เฮ้ยไม่หลุดไม่หลุด
รอไว้ก่อนรอไว้ก่อน แล้วมึงลงไปชั้นหนึ่งทำไมไอ้เพื่อนเหี้ย โอ้ เพื่อนไอสัตว์
เอ้า ไอ้สัตว์เอ้ยผัดกันเจ็บไอ้สัตว์
ไม่ไอเพื่อนที่มึงลงมาทำไมชั้นล่างเนี่ย ฮะกูไม่เข้าใจ โอ้โหกูอุตส่าห์จะไปช่วยมันแท้ๆ
พี่เชียร์ พี่เชียร์แนะนำนะหา perk หา perk รักษาตัวเองซะ
มันมีไง กูมีแต่ perk ช่วยเหลือเนี่ย ปกติไปโอ๊ตไม่ต้องช่วยกู ไอ้เพื่อนที่ไอ้เลวไอ้สารชาติชั่ว
เฮ้ยปฏิกู
เอา บอกว่าอย่ามาช่วย
หน้า
ทำไมไม่หนีไป
หน้าแหกเลย กูกำลังจะดีไงกูหลบมาไม่ทัน
วนอะไรเป็นเวียนเทียนวะไง
ไอ้เหี้ยกูเสือก
ตายตายหมด มึงยังจะมาอีกฮะสำนึกเหรอรู้สึกสำนึกเหรอ เพื่ออะไรวะเนี่ย สัตว์แน่
ไอ้เหี้ยตายวะเอ้ยยังเฟสสองอยู่แต่ยื้อให้ยื้อให้ ยื้อให้ เฮ้ยอ้าวไอ้สัส
มาแล้วมาแล้วมาแล้วหนีหนีหนี แทงให้หน่อยแทงให้หน่อยไอเชียนี่ เฮ้ยกูเจอโทเทมอีกแล้ว
เอ๊ะ
แม่งเอ้ย
ไม่แทงก็มาช่วยกู
เจอช่วยแล้วทำไมมันจับท้องกันทุกคนเลยวะ
เฮ้ยหลบได้ทีหนึ่งว่ะหลบได้ทีหนึ่งว่ะ โอ้โหหลบไม่ได้เลยไอ้สัส
หลบได้ทีหนึ่ง
ไม่ได้ตั้งตัว ไม่ได้ตั้งตัว ไม่ได้ตั้งตัว
เร็ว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  มาทำไมเอาไอ้เชี่ยนี่มึงชุบกูแล้วก็ล้มอีกรอบเพื่ออะไรวะเนี่ย อะไรวะ
แขนด้วยแขนด้วย
ทำไมกูสวยขนาดนี้ อย่ากูสาถอนฮุกไว้เยอะ อย่าให้มันมีฮุก โอ้โห ยังมีอีกเหรอ
ไม่มีอยู่10 กว่าต้นนะ
ไอ้สัส
เอากล่องมามากสุดก็ถอดได้แค่สองเสาอะ
มันไม่มีกล่องแบบถอนทั่วแบบถอนทั่วไทยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีอะ
อยากวีวะ เฮ้ยพระเอกมาว่ะไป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 
กูตาย กูอยากได้เล่นด่านที่กูถนัดนะอยากเล่นด่านที่กูเล่นเป็นนะไอ้เหี้ย
หนังข้าวโพดเหรอ
ไม่ด่านเก่าๆอ่ะด่านข้าวโพดด่านอะไรก็ได้ที่มันเป็นด่านเก่าอ่ะไม่ใช่ด่านที่แบบว่าหลัง The Nurse อะละด่านหลัง The Nurse คือเล่นไม่ได้สักด่านเลย
น่าอย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง
เล่นไม่เป็นสักด่านเลย
เอาไอ้เชี่ยนี่ กูมาคิวมึงแล้วมึงก็หนีกูทำไมเนี่ยเฮ้ย
ไม่เกินมา
ตอบกูดิ กูว่านั่นเนี่ย ไอ้สัตว์เอ้ย โคตรเห็นแก่ตัว
เออเออไม่เป็นไร
เจออย่างนี้ไม่ควรรอด
ขอแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เรียบร้อย กูต้องหาท่อสินะ
เออหาเท่าเลย
สรุปท่ออยู่ชั้นสองไอ้เหี้ย
แม่ดิดแม่งแต้ม23,000 21,000โอ้ยแม่21,000ว่ะ
ใคร
มึงอะ
หรอ
เออแต้มไม่ต้อง21,000
สตันมันด้วยมั้ง มาฮิวแล้วมั้งเนี่ย
สแตลเอ้ยสตันได้1,500เองกูได้หมื่นเดียวเองเอ้ยกูได้19,000เอง
ไม่เลย อุ้มกูไปเลยปะ เอาไอ้เชี่ยมึงไม่เห็นกูเหรอ กูอยู่นี่อุ้มกูดิ พาไปหาท่อหน่อยสิ
ใจดีดิ
ไม่ดิ้นด้วย
ใจดีใจดี
ไม่ กูไปชิวไปเลย นั่นไง ใจดีอะไรเนี่ย
เอ้ยนึกว่าจะใจดี
You and my friends would hang out on the weekend.